น้องพลอยจ๋า กลับมาจากตลาดร้อนๆอย่างเงี้ยให้พี่ไปส่งที่บ้านไหมจ๊ะ
<laughs> ถ้าฉันจะกลับกับแกนะ ฉันเดินดีกว่าอย่า
โอ้ยน้องพลอยดูท่าน่าจะ
มอไซค์มันร้อน
หนักนะมาเดี๋ยวพี่ถือให้
อะไรอะไร
เอ้ยน้องนะ
อย่ามาแย่งผักฉันนะนู่นกับแก้มตัวเองก็เยอะแยะอย่ามายุ่ง
เอ้ย ไม่ อยากกินอะไรเผ็ดๆบ้างโอ้โห
อย่ามายุ่ง เหม็น
เอ้ยเหม็นอะไรแปรงฟันแล้ว
เหม็นเต่า
เบาไหนอะ เอานี่
<laughs> อย่ามายุ่ง
เฮ้ย
มา
ได้ไหม
นี่พวกเองทำอะไรของเองเนี่ยเหรอ
เปล่าเลยพ่อผู้ใหญ่ไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่กล้าดียังไงมายุ่งกับหนูพลอยของฉันเนี่ยเหรอ
ฮะ หนูพลอย
ใช่
หมายความว่าไงอะพ่อผู้ใหญ่ อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
ใช่
ว่าเป็น
เราเป็นแฟนกัน
แฟน โอ้
เฮ้ย
ย
เอ้ย
ไม่
เป็นไงจ๊ะ
ไม่จริง
เป็นไงบ้าง
น้องพลอย
ไปเลยจุ๊บ
ทำไมเป็นอย่างนี้
ไปเดี๋ยวนี้ไป
ใจฝากไว้ก่อน
เดี๋ยว
พอแล้วค่ะเบบีโอเคแล้วค่ะพอดีว่า
จ้ะ
แบบเบบีน่ารักมากเลยอ่ะ
ดีมากนะ
เนี่ย มีแฟนก็ต้องอย่างนี้แหละ ใจถึงพึ่งได้ <laughs> เบบีคะงั้นเดี๋ยว หนูฝากตะกร้าผักกลับบ้านหน่อยนะจ๊ะ
ได้เลยจ้า
เดี๋ยวหนูจะรีบตามเบบีไปนะ
รีบตามไปนะ
น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
โอ้ย รีบนะ
<laughs> So cute อ่ะ <laughs> ถ้าถามว่ารักคนแก่ไหมอะเหรอ <laughs> รักวัยรุ่นมันได้กินลูกชิ้นรักคนแก่ได้กิน MK ค่ะ แทงสนุกยิงเบิ้ลสบายสบาย หนูรักคนแก่ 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 แม่ไม่ห้ามด้วยแซ่ ยิ่งแก่แกยิ่งดูจับยอมรับแล้วว่ามีเสน่ห์ผมงอกออกสีดอกเหลา เป็นเท่าๆยิ่งดูยิ่งแก่ อายุก็เลยไหวแซยิด แกยังฟิตมันรถพอร์เช่ หนุ่มๆเห็นแล้วยังอิจฉา อันหนุ่มๆเห็นแล้วยังอิจฉากลามแขนกลามขาป่ายังตึงแปะเลยอะหนูรักคนแก่ หนูรักคนแก่ หนูรักคนแก่ แม่ไม่ห้ามด้วยแซ่ ยิ่งแก่ก็ยิ่งน่าคบเรื่องงบแกไม่ค่อยโอเอ เรื่องตืดเรื่องเหนียวไม่มี เป๊ทันทีไม่มีลังเล เอาอกเอาใจเก่งนัก เรื่องน่ารักให้พันเลยเพ ถึงแก่แต่แกน่าลงไหล อะถึงแก่แต่แกน่าลงไหลรู้ไหมรู้ไหมว่าโดนใจหนูเดะเลยอะหนูรักคนแก่ หนูรักคนแก่ หนูรักคนแก่ แม่ไม่ห้ามด้วยแซ่ ยิ่งแก่แกยิ่งดูจับยอมรับแล้วว่ามีเสน่ห์ถึงแก่แต่ว่าทันสมัย ทำอะไรยังเชงกระเดะ เรื่องรักก็ยังมีไฟ ใจแกนั้นก็ยังโอเค หนุ่มๆรู้และโปรดยอมแพ้ หนุ่มๆรู้และโปรดยอมแพ้หนูรักคนแก่แม่ก็ชอบด้วยแซ่หนูรักคนแก่ หนูรักคนแก่ หนูรักคนแก่ แม่ไม่ห้ามด้วยแซ่หนูรักคนแก่ หนูรักคนแก่ หนูรักคนแก่ แม่ไม่ห้ามด้วยแซ่